คิดกันไปขึ้นมาตอนนี้ได้คุณ <laughs> ได้ยมพิษเป็นเพื่อน กันจัดต่อไปถ้าจะเป็นไปได้แล้วเมื่อก่อนเราจะไปลงที่พุทธธรรมเนี่ยเห็นวัดท่านใหญ่ท่านว่างแต่ปัญหาภายในเยอะคงลงไม่ไหวแล้วไปโดนระเบิดก็ <laughs> ไปเจอระเบิดเราออกวัดไม่ทันก็ยุ่งกันนะ <laughs> แต่ว่าโยมพิษเสนอว่าที่ธรรมารามใช่ไหม ธรรมารามก็เป็นโหจะสู้ไหวสำนักของฤาษีเนี่ยนะ <laughs> ฤาษีใหญ่ระดับนะเราก็จะไปโดนถ้าเรามีฤทธิ์ไม่ถึงพระพุทธเจ้าเดี๋ยวจะไปเข้าถ้ำของชฎิลนี่คงไม่ไหวแน่คงโดนพญานาคเผาแน่ๆเลย <laughs> มีเส้นใหญ่นะ ลองดูก็เอามาก็คุ้นกับอาจารย์มหาบุญชูดีนะตอนนี้ท่านก็เป็นรองเจ้าวาดเนาะ แต่อาจารย์พยอมก็อยู่บ้างไม่อยู่บ้างส่วนใหญ่อาจารย์บุญชูจะทำหน้าที่แทน ก็เราให้อาจารย์บุญชูขึ้นมามี power เยอะๆหน่อยก็จะจัดง่ายขึ้นนะแต่ว่าต้องจัดอยู่ในช่วงที่หลวงพ่อใหญ่เมืองไทยไม่มานะถ้าหลวงพ่อใหญ่เมืองไทยมาเป็นเรื่องอีกนะ <laughs> นั่นแหละเจ้าอาวาสตัวจริงอยู่นู่น <laughs> ก็โอเคก็เรียกว่าทาง ชิคาโกถ้าไปได้แม่บุญถึงก็ตอนนี้ก็ไม่ค่อยสบายนะไปอยู่ที่นั่นก็พยายามต่อสายหาอาตมามาไม่ค่อยอยู่กับที่นะต่อไม่ติดสักทีหนึ่ง เพื่อที่จะรายงานเรื่องการปฏิบัติรายงานว่าเวลาปฏิบัติมาแล้วเนี่ยเวลาเจ็บป่วยเนี่ยเอาธรรมะไปใช้อย่างไรก็อยากจะพูดเรื่องนี้ให้ฟังว่าโอ้ถ้าไม่ได้มาปฏิบัตินี่ฉันแย่มากๆเลยตกนรกตั้งแต่ยังไม่ตายเลยว่างั้นนะ เพราะแกมีอะไรเป็นเขาเรียกว่าอะไร มีความเป็นตัวของตัวเองสูงเนี่ย ถ้าภาษา สุภาพนะ แต่ภาษาหยาบๆนะก็มีอีโก้สูงนั่นเองนะ <laughs> มีมานะทิฏฐิแต่ว่าตัวนั้นมันมาลงได้โดยวิธีอันนี้ มาเห็นตัวสภาวะแบบนี้ก็มันเลยลง เพราะนั้นในจุดนี้ก็จึงอยากว่าทางนี้ไม่ใช่ทางถูกดีที่สุดไม่ใช่ทางดีที่สุดแต่ว่าเป็นทางที่เดินได้ แบบที่ไม่ตัน นะถ้าหากว่าเราเดินด้วยศรัทธาเดินด้วยความเข้าใจเนี่ยก็จะกลายเป็นทางลัดทันที แต่ถ้าเดินด้วยความฝืดความฝืนความลังเลสงสัยก็จะกลายเป็นทางอ้อมได้เหมือนกันนะทางเส้นเดียวกันนี่แหละขึ้นอยู่กับศรัทธาและปัญญาของเรา เพราะว่าทางอื่นที่มาเคยไปมาแล้วเนี่ยมันทางดีโล่งดีมากแต่ไปแล้วมันตันมันไปต่อไม่ได้ นะแต่ทางนี้มันไม่โล่งไม่โปร่งไม่สบายมี น้ำมีหลุมมีร่องบ้างแต่เดินอย่างระมัดระวัง ก็ไม่เป็นทางที่ไม่ตันไปถึงเป้าหมายได้นะ ฉะนั้นในช่วงเช้านี้ก็สรุปว่าทั้งสี่ท่าน ก็ได้ที่พูดมาเนี่ยได้อารมณ์กันนะได้อารมณ์กันทุกคน แล้วก็ อยากจะ ให้ไปสังเกตในรายละเอียดที่พูดมาเบื้องต้นว่าในแต่ละวันเนี่ยเรามีเวทนา ทุกส่วนครอบงำเรานะ เวทนาไม่ว่าเวทนาภายในเวทนาภายนอกเวทนาทางกายเวทนาทางจิต ให้เอาเวทนาตัวนี้ไปสังเกตไปศึกษาชัดๆแต่ถ้าหากว่าตัวรู้สึกตัวสติยังไม่เข้มแข็งแล้วเนี่ย การที่จะไปเอาตัวเวทนานี้มาเป็นเครื่องมือมาเป็นอารมณ์เนี่ยไม่ใช่ของง่ายเลย เพราะอะไรเพราะ เขาอยู่กับเรามาตลอด นะเขาอยู่กับเรามาตลอดแต่วันนี้เราประกาศว่าเราจะมาต่อกรกับเขาเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้มแข็งจริงๆบัลลังก์นี้ที่นั่งนี้พระ มารพญามารนั่งมาตลอดแต่วันนี้เราประกาศว่าเราจะเอาพุทธเจ้าขึ้นไปนั่งแทนเนี่ยต้องได้สู้กันพักใหญ่อะนะหมายความว่า จิตดวงนี้ความคิดมันยึดมาตลอดจู่ๆเราจะเอาความรู้สึกตัวเข้าไปอยู่นั่งแทนเนี่ยมันจะยอมไหม มันต้องได้รบกันนะใช่ไหม ทีนี้เราจะรบไหวไหมก็ประเมินกำลังตัวเองให้ดีก็แล้วกันเพราะนั้นต้องฝึกฝนกำลัง พุทธะเนี่ยกองทัพของพุทธะตัวนี้คือความรู้สึกตัวตัวนี้เนี่ยพร้อมด้วยอาวุธคือปัญญาอย่ามีแต่ความรู้สึกตัวอย่างเดียว พร้อมด้วยอาวุธคือปัญญาก็หมายความว่าพยายามกระจายความรู้สึกตัวที่เราได้จากการเคลื่อนไหวไปสู่ เป็นสัมปชัญญะคือความทั่วพร้อมตั้งแต่หัวจรดเท้า เมื่อแปลงตัวสติให้เป็นสัมปชัญญะได้ ตัวสัมปชัญญะตัวนี้ถ้าตั้งอยู่ในนามมันก็จะเป็นพลังของสมาธิ เมื่อพลังของสมาธิมีกำลังก็จะแปลงเป็นปัญญาตามลำดับ เพราะฉะนั้นเองตัวเริ่มต้นคือตัวรู้สึกตัวที่พยายามรู้จุดทีละนิดนิดเหมือนน้ำอ่ะสติเหมือนน้ำทีละหยดละหยดสัมปชัญญะเหมือนกับน้ำที่ตกหลายหยดแล้วมันเริ่มกระจาย ครอบคลุมพื้นที่เนี่ย และสมาธิเหมือนกับน้ำเนี่ยมันขังอยู่ตรงนั้นนานๆมันซึมอยู่ตรงนั้นนานๆแล้วก็ปัญญาคือต้นไม้ ก็จะคอยซึมซับเอา ตาม ธาตุอาหารต่างๆ คือภูมิธรรมต่างๆก็จะมารวมอยู่ในนี้เพราะฉะนั้นท่านกำหนดได้ว่าสติสมาธิปัญญาเนี่ยเป็นตัวสำคัญเพราะตัวสติตัวสมาธิและตัวสัมปชัญญะเป็นเหตุต่อเชื่อมระหว่างสติและปัญญาเข้าถึงกัน แต่ต้องเป็นสัมมา สตินะ แต่ถ้าไม่ใช่สัมมาสติก็จะทำหน้าที่เป็นอย่างอื่นไป ดังนั้นสัมมาสติก็คือ ความรู้สึกตัวต้องกลับเข้ามาอยู่กับปัจจุบันเสมอเป็นสัมมาสติแต่ถ้าหากว่าความรู้ความรู้สึกตัวนั้นมันส่งออกไปสู่เรื่องอื่นปั๊บ ก็เป็นมิจฉาสติในแง่ของปรมัตถ์นะ แต่ว่าพอกลับเข้ามาอยู่ตัวเองกายเวทนาจิตธรรมดูส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้ที่เราปรากฏการในขณะนั้นขณะนี้เรา ทางกายของเรามีปัญหาก็คือมันปวดมันเมื่อยมันไม่สบายก็เอากาย เอารู้สึกตัวทางเวทนาเป็นอารมณ์ในขณะนี้นั่งกายก็สบายแต่รู้สึกมันหงุดหงิดในใจหรือว่าฟุ้งซ่านก็เอาจิตตาเป็นอารมณ์เอาตัวนั้นเป็นอารมณ์ตัวไหนเด่นขึ้นมาเอาตัวนั้นเป็นอารมณ์นะไม่ใช่ว่า ร่างกายของเราก็ปวดคิดก็ฟุ้งซ่านที่นี่มันเป็นสองอารมณ์จะแก้ตัวไหนก่อน นะความปวดความเมื่อยความไม่สบายก็มีความคิดฟุ้งก็มีเนี่ย ถามว่าแก้ตัวไหนก่อนถ้ามันเด่นทั้งสองตัวเลยอ่ะ นะ เอางี้ก่อนเวลาโยมไปเข้าห้องสอบเนี่ยมันมีทั้งข้อสอบง่ายข้อสอบยาก โยมจะทำข้อไหนก่อน <laughs> เพราะอะไร เพราะอย่างน้อยเวลาหมดเวลามันก็ต้องได้คะแนนบ้างใช่ไหมจะไปนั่งคิดข้อยากจนหมดเวลาเนี่ยไม่ได้สักข้อเลยฉันใดก็ดี ปัญหาทางรูปหรือทางกายจะง่ายง่ายกว่าแก้ที่กายก่อน พอแก้ที่กายได้เดี๋ยวก็ไปลุยกันปัญหาทางอารมณ์อารมณ์มันยากกว่าใช่ไหม ก็แก้ที่กายบางทีพอแก้ที่กายตกอารมณ์ที่กำลังปรุงแต่งฟุ้งซ่านมันหายไปเฉยเลย อันนี้คือเลือกตรงนั้นให้ชัดเพราะปัญหาบางครั้งมันไม่ได้เกิดทางเดียวไม่ได้เกิดทางกายทางเดียวทางจิตก็เกิดด้วย ลักษณะอย่างนี้ตัดสินใจมาแก้ทางกายก่อนแต่ส่วนใหญ่เมื่อเกิดทางใดทางหนึ่งมันเป็นทางกายก็แก้ทางกายเป็นทางจิตก็แก้ทางจิตแต่ประการสำคัญคือตัวแก้คือสัมมาสติเนี่ย ต้องฝึกต้องเพียรเพราะนั้นโยมพิษที่ว่าอาจารย์อะไรนะที่บอกว่าการพ้นทุกข์ได้ด้วยความเพียรเนี่ยนะ ต้องเพียรจริงๆนะไม่ใช่เพียรอย่างเล่นๆมันจึงจะพ้นทุกข์ได้เพียรบ้างไม่เพียรบ้างนี่ไม่ได้แต่ว่าเพียรหมายความว่าต้องมานั่งสร้างจังหวะเดินจงกรมตลอดเวลา ตัวสาระของการเดินจงกรมสร้างจังหวะคืออะไร ตัวแก่นของมันคืออะไร นะทำให้เกิดสติใช่ไหม ทำอะไรก็ได้ที่มันจะทำให้เกิดสติให้ เกิดสติให้รู้ตัวในสิ่งนั้นบ่อยๆ ตรงนั้นคือเพียรละ ไม่ว่าจะล้างถ้วยล้างชามเข้าห้องน้ำอาบน้ำทานข้าวกำหนดรู้ลงไปตัวอันนั้นเรียกว่าเพียรเป็นสัมมาวายามะแต่ถ้ามานั่งเพียรตอนมานั่งสร้างจังหวะเดินจงกรมอันนี้ไม่พอ เพราะอะไรความคิดอารมณ์มันเกิดตลอด แล้วทีนี้เรามาสร้างสติแค่ตอนที่จะไปใช้กับมันเนี่ย ไฟไหม้บ้านทั้งหลังเนี่ยเอาน้ำไปรดกระป๋องเดียวเนี่ยรดยังไงมันก็ไม่ดับไม่ได้หรอก เหมือนกันนะไฟคือ ภายนอกเนี่ยไฟคือความแก่ความเจ็บความตายเผาอยู่ร่างกายตลอดเวลาไฟภายในคืออวิชชาตัณหาอุปาทานกรรมเผาเราราคะโทสะโมหะเผาเราเนี่ยมีไฟทั้งสองทางเลยแต่น้ำคือตัวรู้สึกตัวที่จะเข้าไปดับเขาเนี่ยต้องมากพอ ระดับที่ว่า เป็นคันรถดับเพลิงเลยอ่ะคุณถึงจะเอากันอยู่ใช่ไหมกระป๋องสองกระป๋องนี่อย่าไปลดให้ยากเลยเหมือนกันการที่จะรวมน้ำได้ขนาดรถดับเพลิงการที่จะรวมความรู้สึกตัวได้มีพลังขนาด สาดเข้าไปกันทีเดียวกำหนดลงไปทีเดียวมันดับปุ๊บเลยเนี่ย มันต้องมากพอสมควรนะใช่ไหมถ้าไฟกองเล็กๆสาดน้ำไปถังแน่นอนมันดับนะ อันนี้เหมือนกันถ้าปัญหาเรื่องเล็กๆกำหนดรู้สึกตัวไปแป๊บเดียวมันก็ดับ แต่ว่าปัญหาบางเรื่องมันใหญ่ขนาดกำหนดแล้วกำหนดอีกมันไม่ยอมดับเลยตอนนี้ใช้อะไรมากๆใช้น้ำอย่างเดียวไม่พอใช้อะไรด้วยในบ้านของเราไม่จะติดกล่องอะไรไว้ติดกระป๋องอะไรไว้ติดแท่งอะไรไว้ เครื่องดับเพลิงใช่ไหมต้องใช้เคมีด้วยบางอย่างนะปัญญาเหมือนเคมีสติเหมือนน้ำธรรมดาสติสัมยาเหมือนน้ำธรรมดาถ้าตั้งใช้น้ำด้วยใช้ยาเคมีด้วยโอกาสไฟก็จะดับได้ง่ายนะเพราะปัญญาเหมือนยาเคมี เอามาจำคำหลวงพ่อเจ้าคุณประยุทธ์ได้คำหนึ่งประทับใจมาก ท่านบอกว่าไอ้ความเปื้อนบางอย่างเนี่ยน้ำธรรมดามันล้างออก แต่ความเปื้อนบางอย่างน้ำธรรมดาล้างไม่ออก โยมนึกออกไหม ความเปื้อนบางอย่างน้ำล้างไม่ออกน้ำธรรมดาล้างไม่ออกเช่นอะไร สีน้ำมันใช่ไหม เอาน้ำธรรมดาไปล้างไม่ออกอ่ะ มันต้องใช้อะไรล้างออก ใช้สารเคมี ที่มันดับชั้นใดก็ดีตัวอวิชชาตัณหาอุปาทานขั้นลึกเนี่ยเอาสติสัมปชัญญะสมาธิเนี่ยไปแก้ไม่ออก ต้องใช้ปัญญาต้องใช้ญาณใช้ญาณปัญญาเปรียบเสมือน น้ำยาเคมี สามารถทำเป็นให้เป็นกลางได้ทันทีจากสีแดงๆแจ๊ดเอายาเคมีตัวนี้ไปใส่มันกลายเป็นสีเป็นกลางไปเลยนะ กรดก็กลายเป็นด่างไปเลยอันนี้เสริมให้เวลาไปแก้ปัญหาว่าเอ๊ะฉัน ก็มีสติรู้อยู่นะทำไมมันปัญหามันยังคาอยู่ มันขาดอะไร ขาดปัญญา นั่นแหละเอ๊ะฉันก็ล้างเหลือเกินนะน้ำหมดไปรู้กี่ถังแต่ไอ้ตรงนี้มันไม่ออกให้เลยเพราะมันไม่ใช่ เปื้อนธรรมดาใช่ไหมเพราะมันเป็นสีมันคนละเรื่องกับน้ำคุณจะล้างไปจนหมดน้ำกี่แท้งกี่ถังก็ยังเหมือนเดิมนั่นแหละเหมือนกันปัญหาบางอย่างที่เราคิดคิดคิดออกมาอย่างเข้มข้นเนี่ยอย่างสมมุติว่ากลับไปบ้านเนี่ย ถูกแฟนว่าเอาไปอะไรตั้ง 5-6 วันไปเสียเวลาเสียค่ารถค่าลาแล้วงานเนี่ยมันเสียไปขนาดไหนเธอรู้ไหมเนี่ยเธอไปเนี่ยเสียหายมากเนี่ยเป็นไงถูกสอบอารมณ์ ตึ๊บเลยถูกสาดสีเข้าไปอย่างแรงเลยทีนี้ไม่ใช่ ขี้ตมธรรมดาแล้วนะฮะสีเลยล่ะ ทำไงทีนี้ โอ้โหตั้งสติแทบไม่ทันเลยนะมาก็ขึ้นเวทีมาก็ชกเลยอ่ะ นี่แหละต้องใช้ปัญญาหลบให้ทันก็แล้วกันนะ ถ้าสู้ไม่ได้หลบไปก่อนก็แล้วกัน ตั้งสติก่อนเราค่อยมาว่ากันใหม่นะ ดังนั้น เหตุการณ์เฉพาะหน้าในแต่ละวันมันไม่มีอะไรที่แน่นอนเราไม่รู้ล่วงหน้ามาก่อนแต่ที่แน่ๆเราต้องเตรียมใช่ไหมเตรียมสิ่งที่ตั้งรับไว้ก่อนอันนี้เราสามารถทำได้ นั่นเองก็ในช่วงเช้าเนี่ยเราก็ได้ประเมิน 3-4 ท่านก็เป็นเวลาที่เราจะมาเข้าเดี๋ยวคนที่จะเดินทางกระวนกระวาย เดี๋ยวเรื่องเวลาจะเดินทางตอนนี้ <laughs> 5 โมง 7 โมงแล้วเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุในการสอบรุ่นแรกนะ4 คน ก็ขอให้เอาไปทำต่อที่บ้านเพราะข้อสอบนี้เป็นข้อสอบต่อเนื่องเมื่อไหร่ตอบได้หมดนั่นแหละก็จะหมดทุกข์ก็ขอให้เราทั้งหลายเนี่ยนำเอาสิ่งที่ดีๆที่ไปฝึกฝนปฏิบัติที่บ้านจนกระทั่งว่าพบเส้นทางที่จะนำไปสู่ความสะอาดความสว่างความสงบด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ เอาเรากลับพระพร้อมกันเนาะ เดี๋ยวจะเราไปรับอาหาร